วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ กองพันอำมหิต โดย สยุมภู ทศพล ผมไม่มีถุงมือ และหลังจากจ้องมองดูศพหญิงท้องแก่ชาวเขมร ที่นอนเหลือกตาโพลงอยู่เบื้องหน้าชั่วอึดใจ หมวดชาตินรงค์ก็ตะกุกตะกักขึ้นมาด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น ผู้กองคมสันล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกงพลางหยิบซองแบนเล็กๆ 4-5 อันออกมาโยนที่พื้นปากก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆนี่ใช้แทนถุงมือได้หรือเปล่าล่ะ หมวดชาตินรงค์หยิบซองดังกล่าวขึ้นไปดู และพอมองเห็นวัตถุบางใสที่อยู่ข้างในซองดังกล่าวถนัดตา ก็อุทานออกมาดังๆนี่มันถุงมีชัยทั้งนั้นนี่ครับ และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป นักก่อวินาศกรรมจากแผ่นดินสยามก็โพ่งขัดขึ้นมาอย่างอารมณ์เสีย ทำไม ปอกยางนั่นกับถุงมือมันแตกต่างกันมากนักหรือ ฉีกซองออกมาสวมนิ้วเข้าไปมันก็แปะเอียกันนั่นแหละ เหตุผลของผู้กองคมสันก็ดูเหมือนจะเข้าท่าไม่น้อย หมวดชาตินรงค์ก็เลยฉีกถุงมีชัยหยิบเอาปอกยางทั้ง5อันมาสวมนิ้วมือข้างขวาแต่ละนิ้ว แล้วต่อจากนั้นก็ดึงผ้านุ่งศพหญิงท้องแก่ชาวเขมรที่นอนตายหลุดออกจากร่างพลางจรดปลายมีดจิมโบวี่ลงไปบนท้องอันบวมโยนั้นด้วยมืออันสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด หมวดเรียนหมอมาได้ยังไงนะขนาดผ่าศพแท้ๆมือยังสั่นเหมือนเจ้าเข้า ผู้กองคมสันเปรยออกมาด้วยน้ำเสียงปลามาด เล่นอหมวดชาตินรงค์มันเกิดทิฏฐิมานะ กดปลายมีดลงบนหน้าท้องแล้วลากลงมายังท้องน้อยเบื้องล่างด้วยความระมัดระวัง เลือดทะลักออกมาแดงฉาน กะจะอยู่ท่ามกลางแสงตะเกียง หมวดชาตินรงค์เหงื่อแตกพลั่กออกมาเต็มใบหน้า แต่มีดก็ยังคงชำแหละหน้าท้องศพหญิงเขมรผู้เคราะห์ร้ายต่อไปอีกจนกว้างพอที่จะเอาเด็กออกมาจากหน้าท้องได้ เขาก็วางมีดลงข้างๆตัว แล้วใช้มือข้างที่สวมถุงมีชัยล้วงลงไปดึงเอาเด็กออกมาจากแผลที่ผ่าตัดโดยเร็ว เด็กผู้ชาย หมวดชาตินรงค์ร้องครางออกมาพร้อมกับชูทารกตัวแดงเถือกไปด้วยเลือดให้ทุกคนดู เฮ้ย เอาวางบนผ้าถุงนี่ก็ได้ หมวดกฤษดาซึ่งตลอดเวลาพูดน้อยที่สุดและล่ำละลักออกมาด้วยความตื่นเต้น มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหยิบผ้าถุงของผู้หญิงเขมรผู้เคราะห์ร้ายสะบัดแรงๆแล้วปูลงข้างๆเสียงทารกที่แผดร้องออกมาทำให้ทุกคนภายในห้อง หันรีหันขวางด้วยท่าทางกระสับกระส่าย และโดยเฉพาะผู้กองคมสัน ถึงกับขึ้นหน้าไม้แล้วหยิบลูกดอกเหล็กมาวางบนรางเตรียมเอาไว้พร้อมเสร็จ ปากก็ออกคำสั่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ เร็ว ตัดรกให้เด็กถ้าดวงชะตาของมันแข็งชีวิตของมันก็อาจจะรอด เสียงทารกร้องจ้าทำให้หมวดชาตินรงค์ต้องรีบวางเด็กลงบนผ้าถุงแล้วเอื้อมมือหยิบมีดมาตัดสายรกด้วยท่าทางร้อนรน เฮ้ยเสียงเด็กร้อง ลูก ลูกกูสงสัยเมียกูจะออกลูกซะก็ไม่รู้ เสียงอ้ออ้อแอแอเป็นภาษาเขมรที่ดังลั่นอยู่นอกห้อง ทำให้ผู้กองคมสันกระโจนพรวดเข้าไปที่ซอกประตูอย่างชนิดแทบไม่หายใจ โดยปล่อยหมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดานั่งตะลึงอยู่ข้างๆศพหญิงชาวเขมรนั่นเอง ประตูห้องถูกเปิดพรวออกมา พร้อมๆกับที่กลิ่นเหล้าป่าโชยเข้ามาฉุนกึกเป็นอันดับแรก แล้วอึดใจต่อมาร่างของชายฉกรรจ์แต่งกายแบบชาวบ้านป่าทั่วๆไป ก็ถลันพรวดเข้าไปยืนงอกแงกอยู่ในห้องในสภาพเมาแอ่นแทบครองสติไม่อยู่ แต่พอเห็นภาพเหตุการณ์ภายในห้องถนัดตาเท่านั้น ความเมาก็ดูเหมือนจะปลิวหายไปเป็นปลิดทิ้ง ปากขยับจะร้องออกมา บัดดลนั้นเอง ศีรษะของชาวเขมรผู้ซึ่งเป็นสามีของหญิงผู้เคราะห์ร้าย ก็หลุดกระเด็นหลุดออกจากบ่าตกลงไปที่พื้นเลือดทะลักพุ่งขึ้นไปเกือบถึงหลังคา เล่นเอาหมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดาถึงกับทะลึ่งพรวดขึ้นด้วยความตกใจ ก่อนที่ร่างของชายเขมรผู้เคราะห์ร้ายจะล้มลงก็มีร่างในชุดพรางซึ่งตามชายเขมรดังกล่าวเข้ามาติดๆถลันพรวดเข้าไปประคองร่างอันปราศจากศีรษะนั้นเอาไว้ได้อย่างทันท่วงทีเล่นเอาทั้งสามคนที่อยู่ภายในห้องต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะจำได้ว่าผู้ที่ปรากฏกายเข้ามาก็คือทหารหน่วยจู่โจมพิเศษซึ่งร่วมทีมมาด้วยกันนั่นเอง ข้างนอกเป็นยังไงบ้างผู้กองคมสันเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงห้วนๆพวกเราคุมพื้นที่เอาไว้หมดแล้วครับ ในขณะที่ตอบทหารหน่วยจู่โจมพิเศษก็ก้มลงไปหยิบศีรษะชาวเขมรที่ตัวเองฟันด้วยมีดสปาต้าหลุดกระเด็นตกลงไปที่พื้นขึ้นมาถือเอาไว้อย่างหน้าตาเฉย ไปปล่อยเด็กเอาไว้นี่แหละร้อยเอกคมสันหันมาพูดกับหมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดา แล้วพาตัวเองออกไปจากกระท่อมด้วยท่าทางรีบร้อนเหตุการณ์ภายนอกกระท่อมก็เป็นไปอย่างที่ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษคนนั้นพูดเอาไว้ไม่มีผิด เพราะกระท่อมทุกกระท่อมของหมู่บ้านกำปง มีคนอยู่น้อยผิดปกติเนื่องจากออกไปดูการละเล่นที่ลานหน้าบ้านระหว่างทหารเวียดนามกับชาวบ้านเสียเป็นส่วนใหญ่และพวกที่เหลืออยู่ก็ดูเหมือนจะโดนทหารหน่วยจู่โจมพิเศษฆ่าตายจนหมดสิ้น ฉะนั้นเมื่อผู้กองคมสันเคลื่อนที่เข้ามาหมอบอยู่ณบริเวณลานบ้าน ซึ่งทหารเวียดนามเหนือและชาวบ้านกำลังเข้าแถวจับมือประสานกันร้องเพลงอยู่จึงปลอดจากสายตาของผู้ใดผู้หนึ่งในหมู่บ้านอย่างสิ้นเชิง ผู้กองคมสันยกมือให้สัญญาณเท่านั้น หน้าไม้ทุกอันที่ขึ้นสายเตรียมเอาไว้เรียบร้อยก็ถูกเหนี่ยวไก ปล่อยลูกดอกเหล็กออกไปเกือบจะพร้อมๆกัน เป้าหมายก็คือร่างในชุดเครื่องแบบของทหารเวียดนามเหนือ ที่ปะปนอยู่กับชาวเขมรนั้นแม่นเหมือนกับผีจับยัด ลูกดอกเหล็กจากหน้าไม้ทุกอันทะลวงปักที่ทรวงอกทหารเวียดนามเหนือ ทำให้ร่างที่กำลังจับแขนยืนร้องเพลงอยู่ดีๆล้มตึงลงกับพื้นโดยหาสาเหตุไม่ได้ เล่นเอาชาวเขมรทั้งหญิงและชายหวีดร้องกันด้วยความตกใจ บัดดลนั่นเองร่างของทหารเวียดนามเหนือ3คนที่ซ่อนอยู่ในราวป่าณบริเวณเดียวกันกับที่ผู้กองคมสัน วางกำลังเอาไว้ก็ถือปืนอาก้าวิ่งหน้าตาตื่นออกมาและก็ดูเหมือนจะเดาเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่ได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง เพราะแทนที่ทหารเวียดนามเหนือทั้ง3คนจะวิ่งเข้าไปดูอาการของเพื่อน มันกลับวิ่งพรวดเข้ามายังแนวกำลังที่ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษซ่อนตัวอยู่ปืนในมือก็เหนี่ยวไกกลาดยิงเบิกทางออกมาเสียงดังแหลมเล็กไปทั่วอาณาบริเวณ ผู้กองคมสันเมื่อมองเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใช้อาวุธเงียบอีกต่อไป ตัดสินใจร้องตะโกนออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ยิงทันใดนั้นเอง ปืน M16 ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของทหารจู่โจมพิเศษก็ถูกเหนี่ยวไกยิงออกไปเหมือนกับข้าวตอกแตกก็มีปาน แต่ทหารเวียดนามในทั้ง3คนนั้นก็ไม่ใช่หมูที่จะเชือดกันง่ายๆพอยิงเบิกทางได้ชุด2ชุดพวกมันก็ฟุบตัวลงกับพื้นแล้วกลิ้งตัวหลบไปจากที่เดิมโดยมีกระสุนปืนจากหน่วยจู่โจมพิเศษ เฉียดฉิวร่างกายไปอย่างหวุดหวิดเต็มที ฆ่าแม่งให้หมด ผู้กองคมสันร้องตะโกนเป็นภาษาเขมรแข่งกับเสียงปืน M16 ในมือ ยิงกลาดเข้าไปในกลุ่มชาวบ้านเขมรซึ่งกำลังวิ่งพลูกันออกไปหยิบฉวยอาวุธที่วางอยู่ข้างๆลานบ้านอย่างชนิดไม่ยั้งเล่นเอากลุ่มชาวบ้านล้มพลอยๆเหมือนกับใบไม้ร่วงก็มีปาน และบางส่วนที่ตกใจถึงขนาดก็วิ่งป่าราบอย่างชนิดตัวใครตัวมัน มันก็เลยถลำเข้าไปในพื้นที่สังหาร ที่ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษเตรียมเอาไว้อย่างช่วยเหลือมิได้ มีดสปาร์ตาจากมือทหารหน่วยจู่โจมพิเศษตวัดฉับเข้าไปที่ก้านคอของชาวบ้านเหล่านั้นอย่างไม่มีพลาด ความคมกริบขนาดตัดคอหมูป่าทีเดียวขาด ทำให้ศีรษะของชาวบ้านที่เคราะห์ร้ายเหล่านั้นหลุดกระเด็นออกจากบ่าเหมือนกับหยวกกล้วยเร็วค้นหาไอ้3ตัวนั้นให้ได้ ผู้กองคมสันซึ่งขณะนี้คอนปืน M16 เอาไว้ด้วยมือข้างซ้ายส่วนมือขวาก็ถือสปาต้าไล่หวดก้านคอชาวบ้านด้วยความหมั่นเขี้ยวตายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 4-5 ศพ แหกปากร้องตะโกนเป็นภาษาเขมร ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาค้นหาทหารเวียดนามทั้ง3คนนั้นให้ได้ เสียงรัวเป็นข้าวตอกแตกของ M16 ที่ดังลั่นอยู่ณบริเวณเส้นทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งผู้กองคมสันวางกำลังเอาไว้ทำให้นักก่อวินาศกรรมจากจปร.บังเกิดความเอะใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน ขยับปากจะตะโกนถามออกไป ก็ต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัวเมื่อประสาทหูได้ยินเสียงพลุส่องแสงระเบิดดังพรึบอยู่เหนือศีรษะอย่างถนัดชัดเจน สัญชาตญาณอันเคยชินของทหารเมื่อประสาทหูได้ยินเสียงพลุระเบิดอันดับแรกที่จะต้องกระทำก่อนอื่นใดก็คือฟุบตัวลงหมอบกับพื้นโดยเร็วที่สุด อย่าให้แสงสว่างจากพลุสาดลงมากระทบร่างเป็นอันขาด มิฉะนั้นแล้วตำบลที่อยู่ของตัวเองจะต้องโดนตรวจการเห็นจากข้าศึกอย่างมิต้องสงสัย ปากเร็วเท่าความคิดประสาทหูได้ยินเสียงลูกแฟร์ แตกพรึบเหนือท้องฟ้าเท่านั้นผู้กองคมสันก็ตะโกนเป็นภาษาเขมรขึ้นมาดังๆหมอบทหารหน่วยจู่โจมพิเศษทุกคนฟุบตัวลงชนิดอย่างไม่กลัวหน้าอกหน้าใจพัง และก็ดูเหมือนจะหมอบก่อนแสงแฟร์ซึ่งสว่างไสวอยู่บนท้องฟ้าไม่ถึงเสี้ยววินาที เล่นเอาท้องฟ้าเหนืออาณาบริเวณหมู่บ้านกำปง สว่างไสวเหมือนกับมีดวงอาทิตย์ผุดขึ้นกลางคืนก็มีปาน ทันใดนั่นเองยอดต้นไม้รอบๆบริเวณหมู่บ้านกำปงก็ปรากฏแสงสว่างแวบเป็นทางเสียงอันแหลมเล็กของอากาคลางระงมขึ้นมารอบทิศ เป้าหมายก็คือลานกว้างของหมู่บ้านอันแสดงให้เห็นว่าขณะนี้หมู่บ้านดังกล่าวโดนหน่วยซุ่มยิงของเวียดนามเหนือล้อมเอาไว้อย่างสิ้นเชิงแล้ว ชะตากรรมของหน่วยจู่โจมพิเศษจากค่ายฝึกกีนเบเร่จะพบจุดจบเอาง่ายๆแบบนี้เชียวหรือนี่